ประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันวันแรกโดนัลด์ทรัมป์รับเป็นตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี สื่อสหรัฐตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคำปราศรัยของโดนัลด์ทรัมป์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้พบทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ
และผมเทพชัยหยอกครับ
คุณเทพชัยคะเมื่อคืนนี้คืนแรกนะคะการประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันแล้วก็ได้เห็นการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการเพื่อที่จะให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้สมัครลงแข่งขันของพรรครีพับลิกันเนี่ยเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่2ค่ะ
ก็เป็นมหกรรมทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ทุก 4 ปีของอเมริกานะครับ และก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าทันทีที่ทรัมป์ประกาศรับการเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการชิงตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ก็เปิดฉากถล่มพรรคเดโมแครตเลยนะครับแล้วก็เป็นประโยคที่พาดหัวไปทั่วโลกเลยก็บอกว่าเตรียมตัวให้ดีพรรคเดโมแครตเตรียมตัวจะโกงการเลือกตั้งปลายปีนี้แล้ว
ค่ะ
คือใช้คำนี้เลยนะครับว่าพรรคเดโมแครตกำลังจะอ้างเรื่องของโควิด -19 เนี่ย เป็นช่องทางในการโกงการเลือกตั้ง
เป็นการกล่าวหาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการลงคะแนนผ่านระบบไปรษณีย์ซึ่งทรัมป์พยายามที่จะลงรายละเอียดเรื่องนี้อย่างมากและบอกว่าจะนำไปสู่การโกงและจะเป็นข้ออ้างที่เดโมแครตจะนำมาใช้แต่การปรากฏตัวของทรัมป์ในคืนแรกนี่ก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นไปตามประเพณีเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณเทพชัย
คือคนก็ไม่ได้คาดว่าทรัมป์จะไปโผล่ ตัวเป็นๆนะที่เมืองแชร์ลอตที่นอร์ทแคโรไลนาใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็คุยซะอีกที่เขาไปด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะประกาศรับการเสนอชื่อเนี่ยจากทำเนียบขาวผ่านทาง video conference ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าทรัมป์ก็คือทรัมป์แหละอย่างที่เราได้เล่ากันมาหลายคืนแล้วนะครับว่า ความเป็นตัวตนที่สูงมากแล้วก็ทุกเวทีเนี่ยจะต้องโดดเด่นที่สุดเลยถ้าอยู่ทำเนียบขาวมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะใช่ไหมต้องมาอยู่ที่เกิดเหตุเลยก็คือที่เมืองแชร์ลอตนี่แหละ
ค่ะ ใช่แล้วมีการไปพาดพิงถึงโจไบเดนว่าในการประชุมพรรคเดโมแครตเนี่ยโจไบเดนไม่ได้ไปปรากฏตัวณบริเวณจัดงานแต่เขานี่เหนือกว่าเขาต้องการไปสื่อสารกับคนที่เมืองชาร์ลอตที่นอร์ทแคโรไลนาแถมยังคุยว่า มาที่เนี่ยเพราะว่าต้องมาไม่ใช่มาเพราะว่าเกรงใจกันแต่ว่าต้องมาเลยมาด้วยใจจริงๆ
แล้วด้วยอีก3คืนเนี่ยก็มั่นใจได้เลยครับว่าทรัมป์จะโผล่หน้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยอีก3คืนติดต่อกันไปจนถึงคืนสุดท้ายก็คืนพฤหัสที่จะมีสุนทรพจน์ใช่ไหมครับซึ่งคืนนั้นแหละจะเป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็ทรัมป์ก็คงจะทำตัวเป็นพระเอกมากที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมเนียมปฏิบัติของการประชุมใหญ่ของพรรคไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าพรรครีพับลิกันเนี่ย คนที่จะถูกเสนอชื่อให้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยจะโผล่อย่างจริงจังในคืนสุดท้ายนะ
เป็นไฮไลท์
ไฮไลท์คือกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยใช่ไหมไม่มีใครที่มาโผล่วันแรกก็มาทีนึงแล้วคืนที่สองก็มาอีกสามก็จะมาพูดอีกนะครับมันก็ทำให้ไอ้สิ่งที่เขาเตรียมไว้เป็นไฮไลท์ของคืนสุดท้ายจะจืดไปหน่อยหรือเปล่าแต่ว่าทรัมป์ก็คงมีทีเด็ดนะไม่งั้นคงไม่ทำอย่างนี้หรอกแต่ว่านี่ก็คือทรัมป์ที่เราคุยมาตลอดนะว่าหลงตัวเองนะครับ
ค่ะ ใช่
พี่สาวก็เปิดโปงเหมือนกันใช่ไหมว่าเป็นคนที่หลงตัวเอง หลานสาวก็พูดแบบเดียวกัน ที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงที่เขียนหนังสือออกมาแล้วนะครับก็ออกมาวิจารณ์ทรัมป์เหมือนกันว่าเป็นคนที่ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นไอการเวทีการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเนี่ยมันก็คงจะเป็นเวทีที่ทำโอ้โหลอม4 ปีเต็มๆใช่ไหมครับแล้วฟังเสียงทรัมป์หน่อยว่าตอนที่เขารับการเสนอชื่อเนี่ยก็พูดยังไงบ้างนะครับเพราะมีหลายจุดนะครับที่เป็นประเด็นข่าวที่ต้องวิเคราะห์กันเหมือนกันนะครับ
Now, if you want to really drive them crazy, you say 12 more years. Because we caught them doing some really bad things in 2016. Let's see what happens. We caught them doing some really bad things. We have to be very careful because they're trying it again with this whole 80 million mail-in ballots that they're working on, sending them out to people that didn't ask for them. They didn't ask, they just get them. And it's not fair, and it's not right, and it's not going to be possible to tabulate, in my opinion. It's just my opinion. We have to be very, very careful. And you have to watch. Every one of you, you have to watch. Because bad things happened last time with the spying on our campaign, and that goes to Biden, and that goes to Obama. And we have to be very, very careful. We have to be very, very careful. And this time they're trying to do it with the whole post office scam. They'll blame it on the post office. You could see them setting it up. Be very careful and watch it very carefully, because we have to win. This is the most important election in the history of our country.
สังเกตนะครับว่าทรัมป์จะพูดถึงเรื่องของการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์นี้เยอะมากในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วคืนนี้ในเวทีนี้ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเพราะทรัมป์ก็กลัวไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่า นักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองก็เชื่อว่าถ้าคนอเมริกันเนี่ย ใช้วิธีการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่พรรคเดโมแครตนะครับผู้ชิงก็คือโจไบเดนเนี่ยจะชนะทรัมป์ก็มีสูงมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าเดโมแครตเนี่ยที่ผ่านมาไปใช้สิทธิ์เนี่ยจำนวนคนที่สัดส่วนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยมันน้อยกว่ารีพับลิกันมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสะดวกขึ้น
ใช่ค่ะ
อยู่ที่บ้านก็ส่งบัตรลงคะแนนเสียงมาทางไปรษณีย์เนี่ย ก็โอกาสที่จะทำให้คะแนนเสียงของไบเดนเนี่ย ชนะทรัมป์อย่างมากเนี่ยมันก็มีสูงมากนี่แหละที่ทรัมป์เป็นห่วงก็เลยอ้างเลยนะครับว่า คือซึ่ง CNN แล้วก็สื่ออีกหลายสื่อนะครับที่ตรวจตราที่ตรวจสอบทรัมป์มาตลอดเนี่ยก็ยังไม่พบหลักฐานอะไรเลยที่บอกว่าการลงคะแนนเสียงทางไปรษณียบัตรเนี่ยหรือทางไปรษณีย์เนี่ยมันจะนำไปสู่การโกงได้เพราะว่าเดโมแครตก็ไม่ได้เป็นคนคุมไปรษณีย์นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีแต่ทรัมป์นี่แหละพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงการทำงานการบริหารงานของทางกรมไปรษณีย์นะคะ แต่ยิ่งมาย้ำเรื่อง mail in voting เนี่ยก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าทรัมป์อาจจะยิ่งกลัวมากกับผลการเลือกตั้งที่จะออกมา โดยเฉพาะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียง พอปีนี้อำนวยความสะดวกด้วยการให้ใช้สิทธิ์ออกเสียงผ่านทางไปรษณีย์มากยิ่งขึ้น คนจะลงได้สะดวกขึ้นก็อาจจะยิ่งทำให้ทรัมป์กลัวมากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 นี่แหละก็ทำให้หลายๆรัฐในอเมริกาตัดสินใจเลือกใช้วิธีการลงคะแนนเสียงด้วยทางไปรษณีย์นะคือให้พยายามให้คนใช้ไปรษณีย์เนี่ยลงคะแนนเสียงมากขึ้นคือไม่ต้องมาที่คูหาเลือกตั้งเพื่อรักษาระยะห่างทางสังคม ซึ่งแน่นอนว่าผลที่ตามมาอย่างแน่ชัดเลยคือว่าการประกาศหรือการนับคะแนนการเลือกตั้งเนี่ยจะล่าช้ามากเลย นะครับเพราะยิ่งตอนนี้มีปัญหาเพราะว่าไปรษณีย์ของอเมริกาตอนนี้ถูกตัดงบด้วยนะครับที่ผ่านมาในช่วง1เดือนกว่าที่ผ่านมามีเสียงบ่นเยอะมากเลยว่าส่งจดหมายช้าส่งพัสดุช้ามากเลยเพราะว่างบมันหายไปจำนวนคนที่มาใช้ในการทำงานก็น้อยลงไป เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ทรัมป์ คือทรัมป์เหมือนกับประกาศไว้ตอนล่วงหน้าตอนนี้เลยนะว่าจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งอ่ะ
คาดการไปขนาดนั้นเลยนะคะสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนเนี่ยใช้เวลาปราศัยรวมก็ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง mail in voting อย่างมากทีเดียวนะคะ พยายามที่จะกล่าวหาพรรคเดโมแครตอย่างที่คุณเทพชัยอธิบาย อีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์พยายามหยิบยกขึ้นมาก็คือความสำเร็จของเขาคุณเทพชัยว่าตลอดเวลาเกือบ 4 ปีเต็มในการบริหารประเทศเนี่ยสร้างผลงานไว้ชัดเจนก็คือเรื่องลดจำนวนคนว่างงานในสหรัฐ และสร้างสภาพเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แต่เผอิญมาเจอโคโรนาไวรัส มาเจอโรคระบาดที่มาจากจีน ก็เลยทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่อย่างที่เห็นเขาไม่ได้ใช้คำว่าย่ำแย่นะคะ แต่บอกว่าถ้าไม่เจอโคโรนาไวรัส เศรษฐกิจจะต้องสำเร็จอย่างสวยงามแน่นอนค่ะ
Our country is counting on it. This is the biggest. This is it. Our country can go in a horrible, horrible direction or in an even greater direction. And before the plague came in from China, that's where we were going. We were going in a direction like we had never seen, the most successful economy in the history of our country, the best unemployment numbers in history for African American, Asian American, Hispanic American, women, college students, Bad students, good students, everybody.
พยายามที่จะไปพาดพิงจีนด้วยนะคะว่าเป็นต้นตอของโรคระบาดนี่แหละทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐย่ำแย่แบบนี้
ครับทรัมป์ก็ใช้ประเด็นเรื่องจีนเนี่ยภัยคุกคามทั้งด้านความมั่นคงการแย่งงานคนอเมริกันไปเนี่ยเป็นประเด็นในการหาเสียงก็คือคนอเมริกันก็ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าทรัมป์เท่านั้นที่จะ ปกป้องอเมริกาจากการเอาเปรียบจากจีนได้นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าทางทรัมป์ก็พยายามจะวาดภาพให้เห็นว่าโจไบเดนเนี่ยอ่อนแอมากเลยถ้าขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จจีนหมดเลยจีนยึดอเมริกาไปอย่างแน่นอนและทรัมป์ครั้งหนึ่งเคยพูดด้วยซ้ำไปว่าถ้าโจไบเดนมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอเมริกาโดนจีนกลืนแน่นอนและคนอเมริกันก็ต้องเตรียมเรียนภาษาจีนแล้ว
พยายามขู่กันขนาดนั้นเลยนะคะ
<laughs> ใช่
พูดถึงงานด้านการต่างประเทศค่ะการขึ้นเวทีของนิกกี้เฮลลี่ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตของสหรัฐประจำ UN ขึ้นมานี่ไล่เรียงนโยบายการต่างประเทศแล้วก็ไป กระแทกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนอย่างชัดเจนบอกว่าไม่กล้าหาญขี้ขลาดไม่เหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่กล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอิหร่านและเกาหลีเหนือค่ะลองไปฟังเสียงของนิกกี้เฮลลี่ค่ะ
With his leadership, we did what Barack Obama and Joe Biden refused to do. We stood up for America, and we stood against our enemies. Obama and Biden let North Korea threaten America. President Trump rejected that weakness, and we passed the toughest sanctions on North Korea in history. Obama and Biden let Iran get away with murder and literally sent them a plane full of cash. President Trump did the right thing and ripped up the Iran nuclear deal. Obama and Biden led the United Nations to denounce our friend and ally, Israel. President Trump moved our embassy to Jerusalem, and when the UN tried to condemn us, I was proud to cast the American veto. This president has a record of strength and success. The former vice president has a record of weakness and failure. Joe Biden is good for Iran and ISIS, great for Communist China, and he's a godsend to everyone who wants America to apologize, abstain, and abandon our values. Everything.
คือชัดเจนมากว่า พรรครีพับลิกันเนี่ยใช้เวทีของการประชุมใหญ่ครั้งนี้ตอบโต้ทุกประเด็นที่พรรคเดโมแครตใช้ในการโจมตีโดนัลด์ทรัมป์สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับที่พรรคเดโมแครตใช้เป็นเวทีประชุมใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่บอกว่าทรัมป์เป็นคนที่เหยียดผิวนะครับทรัมป์ล้มเหลวในการแก้ปัญหาโคโรนาไวรัสเศรษฐกิจย่ำแย่เนี่ยวันนี้เรียงหน้าเรียงแถวกันขึ้นมาตอบโต้ทุกประเด็นเลยนะครับแต่ว่าคนที่ดูเหมือนว่าจะพูดจาได้เต็มที่ที่สุดนะโผงผางแล้วก็คงโดนใจทรัมป์ที่สุดด้วยนะก็คือลูกชาย
ถอดแบบพ่อมาเลยใช่ไหมคะ
ทรัมป์จูเนียร์ใช่ไหมครับ ก็โจมตีไบเดนอย่างโอ้โหอย่างรุนแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าโจไบเดนเนี่ยเป็นนักการเมืองที่คร่ำหวอดการเมืองมาเกือบ 50 ปี เป็นนักการเมืองมือ 47 ปีเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทรัมป์พยายามชูขึ้นมาว่าเป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่ล้มเหลวตลอด ก็คืออยู่ในวงการเมืองมานานแต่ไม่เคยทำอะไรได้เลยนะครับ วันนี้ โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ก็มา ย้ำตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบโจไบเดนว่าเหมือนกับล็อกเนส ล็อกเนสก็คือสิ่งที่เขาเชื่อเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่อยู่ในทะเลสาบในสกอตแลนด์ใช่ไหมครับที่บอกว่าคนเคยเห็นไม่เคยเห็นบ้างมีโผล่ขึ้นมาบ้างมีภาพถ่ายบ้างใช่ไหมครับแต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นเป็นตัวจริง
ค่ะ
ๆ แต่ความสำคัญของการเปรียบเทียบโจไบเดนมาเป็นล็อกเนสของการเมืองอเมริกันเนี่ยมันหมายถึงว่าโจไบเดนเนี่ยเป็นพวกที่เก่าแก่คร่ำครึอยู่ใน swamp ก็คืออยู่ใน น้ำที่โสโครก นะครับอย่าลืมว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วตอนที่ทรัมป์หาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าภารกิจก็คือไปทำความสะอาดไอ้บ่อโสโครกนี้ นะครับซึ่งก็หมายถึง
แสบซวงมากนะคะ
ก็คือไปกำจัดคนอย่างโจไบเดนแหละนะครับ
ค่ะคือเจ้าตัว ล็อกเนสเนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยจะนึกว่าเป็นไดโนเสาร์ค่ะ <laughs> อาจจะต้องการเปรียบกับความเป็นนักการเมืองที่คร่ำวอดทำงานมานานแล้วอาจจะปรับตามโลกไม่ทันนะคะตามคำปราศัยของลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องฟังกันว่าแสบขนาดไหนกับการไปพาดพิงถึงโจไบเดนค่ะ
ใช่ครับ
Beijing Biden is so weak on China that the intelligence community recently assessed that the Chinese Communist Party favors Biden. They know he'll weaken us both economically and on a world stage. Biden has promised to take that money back out of your pocket and keep it in the swamp. That makes sense, though, considering Joe Biden is basically the Loch Ness Monster of the swamp. For the past half century, he's been lurking around in there. He sticks his head up every now and then to run for president. Then he disappears and doesn't do much in between.
แล้วก็มีสื่ออเมริกันบางสื่อที่ เรียก โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายของทรัมป์ว่าเป็นทรัมป์ยิ่งกว่าทรัมป์ <laughs> ก็คือ
กลายเป็นคำคุณศัพท์ที่อธิบายความเป็นคนคนหนึ่งก็คือเป็นทรัมป์เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เป็นทรัมป์ยิ่งกว่าทรัมป์นะ
ก็อาจจะถูกใจคุณพ่อนะคะเพราะว่ามีลูกซึ่งก็เป็นคนที่เป็นฐานเสียงของทรัมป์อยู่แล้วเนี่ยชอบมากนะคะสำหรับทรัมป์จูเนียร์
ครับ
เนื้อหาที่ออกมาปราศัยก็คงจะทำให้ทรัมป์ ชอบใจนะคะกับการเข้าไปโจมตีแต่อีกท่านหนึ่งที่ขึ้นเวทีเมื่อวานนี้ก็คือรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์นะคะก็ได้ขึ้นไปยืนแล้วก็ต้อนรับความเป็นทรัมป์บอกผู้คนที่ชาร์ลอตบอกว่าทรัมป์จะต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไปอีก4 ปีค่ะ
But I heard you were all down here in Charlotte doing some business.
The beginning of a great week for the Republican National Convention. But I got to be honest with you, I'm here for one reason and one reason only. And that is not just the Republican Party, but America needs 4 more years of President Donald Trump in the White House.
ดิฉันเชื่อว่าคนที่ชอบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่แล้วยิ่งดูคงยิ่งชอบกับคุณเทพชัยก็คงรู้สึกว่าแหมพูดถูกใจแตะทุกประเด็นแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลากหลายทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เป็นฐานเสียงอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าคนที่ไม่ชอบเดโมแครตไม่ชอบไบเดนเนี่ยฟังการปราศรัยในเวทีของพรรครีพับลิกันแล้วก็ยิ่งไม่ชอบไบเดนไม่ชอบเดโมแครตมากขึ้นนะครับเพราะว่าทรัมป์กับพรรคพวกของทรัมป์ในพรรครีพับลิกันเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้คนอเมริกันเห็นภาพของความน่ากลัวถ้าโจไบเดนมาเป็นประธานาธิบดีนะครับหนึ่งอ่อนแอ เอาจีนไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีภาพหนึ่งที่ทางทรัมป์ตอกย้ำมาตลอดก็คือว่าพรรคเดโมแครตนะครับโดยเฉพาะโจไบเดนเนี่ย คือเป็นพวกที่มีแนวคิดแบบเอียงซ้ายอ่ะเอียงซ้ายแบบสุดกู่เลยซ้ำไป แล้วก็พยายามจะเชื่อมโยงพรรคเดโมแครตเนี่ยไปกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการจลาจลเรื่องเหยียดผิวจำได้ใช่ไหมครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับคือทรัมป์พยายามบอกว่าเนี่ยพวกเดียวกันนั่นแหละ คน เดโมแครตนี่แหละก็คือพวกที่เป็นกลุ่มเดียวกับหัวเอียงซ้ายที่อยู่เบื้องหลังของเหตุจลาจลทั้งหลายเพราะฉะนั้น
ใช่
จะเอาไบเดนเหรอถ้าเอามาไบเดนนะเรื่องกฎหมายเรื่องระเบียบเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินจะไม่มีเหลือนะครับก็จะเห็นอย่างภาพที่คุณเห็นมาตลอดเลยนะครับ
ก็อาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาทางไมค์พอมพิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็พยายามย้ำถึงความเป็นศัตรูหรือว่าความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน อีกหนึ่งเป้าหมายที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พาดพิงก็คือการทำงานของสื่อสหรัฐบอกว่า ช่วงหลังเนี่ยสื่อพยายามต่อต้านเขาโดยเฉพาะสื่อทีวีไม่ยอมให้เขาไปออกทีวีไม่ยอมให้โอกาสเขาได้พูดบ้างเลย ซึ่งสื่อที่เขายอมให้สัมภาษณ์พิเศษส่วนใหญ่ก็จะเป็น Fox News นะคะคุณเทพชัยซึ่งก็เป็นที่รับรู้ว่าก็มีแนวทางที่สนับสนุนพรรครีพับลิกันและโดนัลด์ทรัมป์อยู่
ครับ
สื่อบางสำนักก็เข้าไปตรวจสอบสิ่งที่ทรัมป์พูดในการปราศรัยคืนแรกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงาน ซึ่งทรัมป์เนี่ยอ้างว่าผลงานสำคัญของเขาก็คือทำให้อัตราคนว่างงานในสหรัฐต่ำที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะ สำนักข่าว CNN ก็ไปตรวจสอบตรงประเด็นนี้แล้วก็บอกว่า จริงๆเมื่อเดือน กันยายนปี 2562 การว่างงานต่ำที่สุดในรอบ 50 ปีก็จริงก็ถือว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจแข็งแรงขึ้นนะคะแต่พอเมษายน 2563 เนี่ยตำแหน่งงานหายไป 20 ล้านตำแหน่งในช่วงล็อกดาวน์ในช่วงปิดประเทศช่วงโควิด -19 นี่แหละค่ะและอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทรัมป์อ้างว่าสำนักข่าวกรองรายงานว่ารัฐบาลจีนชอบโจไบเดนสำนักข่าว CNN ก็ไปตรวจสอบแล้วก็ค้านข้อนี้บอกว่าสำนักข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยระบุว่าจีนต้องการให้ทรัมป์แพ้เลือกตั้ง เพราะเห็นว่าทรัมป์เนี่ยคาดการไม่ได้แล้วก็มักจะออกนโยบายที่ต่อต้านจีนอย่างน้อยก็เป็น2ประเด็นที่สื่อพยายามตรวจสอบนะคะแต่จริงๆมีหลากหลายประเด็นมากที่สื่อนำมาแล้วระบุว่าทรัมป์พูด เรื่องที่ไม่ใช่ความจริง
คือทรัมป์เนี่ยเป็นผู้นำคนแรกของสหรัฐนะครับที่ถูกสื่อตรวจสอบที่ใช้คำว่า fact check ก็คือ สื่อไม่เชื่อสิ่งที่ทรัมป์พูดในอดีตไม่เคยมีนะครับผู้นำคนไหนที่พูดไปแล้วสื่อไปดูให้ที่พูดนี่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ทรัมป์จะจำได้จาก Twitter ก็เคยขึ้นป้ายเลยว่าให้ตรวจสอบที่ทรัมป์พูดนะว่าจริงไม่จริงก่อนเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกทำไมพี่สาวของทรัมป์เนี่ย
ใช่
ในการให้สัมภาษณ์ที่เรารายงานไปเมื่อวานเนี่ยถึงได้บอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่โกหกเก่งที่สุดคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โกหกโดยไม่คำนึงถึงความจริงว่าเป็นยังไงเลยนะครับ
เปิดโปงมาจากสมาชิกในครอบครัวเลยนะคะ แมรี่แอนทรัมป์แบรี่เนี่ยแหละค่ะพี่สาวของทรัมป์วัย 83 ปีซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษา บันทึกเทปคุยกับแมรี่ทรัมป์หลานสาวของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ เหมือนกับว่าไม่พอใจทรัมป์หลายๆเรื่องมากค่ะ
ครับ ความจริงก็คนในครอบครัวน่าจะรู้จักทรัมป์ดีที่สุดนะ หลานสาวก็เปิดโปงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็เป็นพี่สาวเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คงจะทำให้ทรัมป์เนี่ยคงมีเรื่องต้องอธิบายต้องแก้ตัวเยอะเลยในวันที่กล่าวสุนทรพจน์เพื่อที่จะรับการเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็คงจะต้องติดตามว่าคืนที่2คืนที่3ทรัมป์จะนำเนื้อหาเรื่องใดมาปราศัยเพิ่มเติมนะคะเพราะจริงๆคืนแรกนี่ก็แตะไปเกือบทุกเรื่องแล้วนะคะคุณเทพชัยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิด -19 เรื่องของปัญหาการเหยียดผิว เรื่องของการแก้ปัญหากับประเทศจีนอิหร่านไอซิสแตะไปเกือบทุกเรื่องแล้วเดี๋ยวดิฉันต้องคอยฟังว่าคืนที่2คืนที่3นี้จะพูดอะไรนะคะ และทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้ค่ะช่วงนี้คุณเทพชัยหย่องและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ